หลังจากช่วงที่แล้วน้องๆได้รู้กันแล้วว่าขั้นตอนกว่าจะมาเป็นเกลือเนี่ยมีขั้นตอนยังไง และในช่วงนี้ถึงเวลาที่น้องๆจะไปหาคำตอบกันแล้วค่ะ ว่าดอกเกลือมาจากไหน และสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง ตามพี่ป๋อกับน้องกายไปเลยค่ะ
ดอกเกลือนี่จะลอยอยู่บนผิวน้ำ
ครับ
ดอกเกลือเนี่ยเวลากระทบกับสายลมเขาก็จมลง
ฮะ
แดดแรกเหมือนน้ำตาลทรายเห็นไหมฮะอันนี้เกาหลีชอบมาก
ทำไมฮะ
นะเอาไปทำกิมจิก็คือเอาไปดองผักของเขา ประเทศของเขานะแล้วไปทำกิมจิถ้าเกลือทิ้งเอาไว้ประมาณ5แดด
อ๋อ
เกลือ5แดดนี่ก็เหมาะที่จะเอาไปทำกะปิทำน้ำปลา
อ่า
นะเม็ดก็จะมีความใหญ่ขึ้นกว่าดอกเกลือ
ครับ
เห็นไหมครับถ้าทิ้งเอาไว้10แดด นะครับเม็ดก็จะใหญ่ขึ้นอันนี้ก็จะไปดองผักดองปลาอาจจะทิ้งเอาไว้ประมาณ15แดดเห็นไหมฮะเม็ดจะใหญ่ขึ้น อันนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการโรงงานอุตสาหกรรมนะเอาไปทำกระจก เอาไปทำกระดาษ
ครับ
นะครับ
เท่าไหร่กี่วัน
อันนี้ก็10แดด10แดดก็คือ10วันแต่วันใดถ้าไร้แดดเนี่ยมันก็จะไม่เกิดดอก
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นจะมีดอกก็ต้องอาศัยแดด
อ๋อ ฮะ
เพราะฉะนั้นดอกเนี่ยวันใดถ้า ไม่มีแสงอาทิตย์เราก็จะไม่นับวัน
อ๋อ
เราก็จะตัดออกไป
อย่างนี้ผมสงสัยครับคุณลุงเลอครับว่าถ้าเกิดเป็นหน้าฝน
นะครับ
แล้วแบบว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยมีผลไหมครับ
ครับ ฝนตกนี่เราทำไม่ได้เลย
ทำไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับมันจะกินเกลือหมดมันก็จะทำให้น้ำ
อ๋อเพราะฉะนั้นหน้าฝนนี่ก็อาจจะลำบาก
หน้าฝนนี่ต้องหยุด
ต้องหยุด
ต้องหยุดหน้าฝนนี่เราจะหยุดการทำนาเกลือ เราจะทำได้ก็ในฤดูหนาวกับฤดูร้อนเท่านั้นเอง
อ๋อ อ๋อโอเค
นะครับก็อยู่ประมาณ 7-8 เดือนนั้น
ครับผม
ตอนนี้มาดูกระบวนการการเก็บเกลือนิดหนึ่ง
ครับผม
กระบวนการขั้นตอนการเก็บเกลือเนี่ยนะเกษตรกรก็จะใช้อีลุน อีลุนก็เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งมีลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับอีลุนเนี่ยมีลักษณะนี้ก็คือว่ามีด้ามเป็นไม้ไผ่ แล้วก็ตัวของมันเนี่ยจะเป็นไม้ไผ่ลำใหญ่ๆและผ่าซีก
ครับ
นะครับเพื่อจะเอาไว้ดันให้เกลือแตกออกจากกัน หลังจากดันให้เกลือแตกออกจากกันแล้วเนี่ยนะฮะเกษตรกรก็จะใช้คาถาชัก
ฮะ
คาถาชักก็จะมีลักษณะเช่นนี้
อ๋อ
นะครับลักษณะเช่นนี้ทำมาจากไม้แดง
ฮะ
นะครับแล้วก็มีด้ามเป็นไม้ไผ่
โอ้เป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะ
เป็นไม้เนื้อแข็งนะทำมาจากไม้แดงแล้วมีด้ามเป็นไม้ไผ่สำหรับชักให้เป็นแถว
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลอมให้เป็นลูก
ฮะ
นะครับลอมให้เป็นลูกโดยใช้คาถาลอมซึ่งมีลักษณะสั้นกว่าคาถาชัก
ฮะ
ทำมาจากไม้ชนิดเดียวกัน นะครับเมื่อลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยน้ำลงลำบะโดงหลังจากนั้นเราก็เก็บเกลือเข้ายุ้งฉางในเช้าวันรุ่งขึ้น
ครับ
นะเพราะว่าเราต้องทิ้งน้ำเนี่ยให้แห้งสะเด็ดซะก่อน1คืน
ครับ
หลังจากนั้นก็เก็บเข้าสู่ยุ้งฉาง รอการจำหน่ายต่อไป
เรียกว่าวันนี้นี่ แตกฉานในเรื่องของการทำนาเลยนะฮะนาเกลือนะฮะสุดยอดจริงๆนะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยครับอยากจะ มีโอกาสไปเก็บ ดอกเกลือครับคุณลุงพาเราไปเก็บดอกเกลือได้ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวลุงจะพาลงไปดูในนาอันสอง
ต้องมีอุปกรณ์อะไรในการเก็บดอกเกลือไหมครับ
ลาน จะมีเขาเรียกว่ากระชอน
กระชอนนะฮะ
สำหรับช้อน
โอเค
เดี๋ยวลุงเตรียมไว้ให้
ได้ครับ พร้อมครับ
พร้อมเหมือนกันครับ
ครับงั้นพาเดี๋ยวลุงจะพาลง
ไปกันเลยครับ
ครับ
ไปกันเลย
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวให้คุณลุงเลอนะครับพาเราไปเก็บดอกเกลือกันดีกว่านะครับ
ไปลูกหลานลุงจะพาไปเก็บดอกเกลือ
นี่ครับพร้อมมากเลยฮะจะไปเก็บดอกเกลือแล้วครับ
ครับผม
เห็นไหมลูกดอกเกลือเนี่ยมันจะลอยอยู่บนผิวน้ำ
ครับผม
ดอกเกลือพวกนี้เวลาลอยปั๊บเนี่ย ลุงก็จะช้อนโดยใช้กระชอนตัวนี้
ครับ
นะช้อนเอาดอกเกลือขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ไว้ในหลัว
ฮะ
นะฮะให้น้ำเนี่ยมันแห้งซะก่อน
อ๋อ
พอแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาไปจำหน่าย
ครับ
นะครับขนาด
นึกว่าดอกเกลือสีชมพูเหมือนดอกไม้
มันจะสีขาวลูก
ครับผม
เดี๋ยวหลานลองช้อนดู
ครับผม
นะเนี่ยช้อนกับผิวน้ำเลย
เอากายเร็วลูก
เห็นไหมกาย ช้อนเลยช้อน อย่างนี้เลย อย่าให้กดลึกเลย
เอาแค่ผิวน้ำใช่ไหมฮะ
เอาแค่ผิวน้ำเอาแค่ที่มันลอยอยู่ที่จมแล้วเราไม่เอา
อ๋อจมแล้วนี่แปลว่าอะไรครับ
นะ จมแล้วก็จะกลายเป็นเม็ดแล้ว มันจะกลายเป็นเม็ดแล้วอันนี้จะเป็นดอกเนี่ยช้อนเลยลูกช้อนที่ลอย
อ๋อ เอาละครับน้องกายวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากๆครับแล้วก็ได้ความรู้เยอะด้วยครับ
น้องกายสนุกขั้นตอนไหนมากสุด
ตอนนี้ฮะล่าสุดเนี่ยนะครับไปที่เก็บดอกเกลือครับ
อ๋อเก็บดอกเกลือพี่เนี่ยชอบตอนบดอัดเขาเรียกว่าอะไรครับคุณลุง
กิ้งบดอัด
กิ้งบดอัดได้ขับรถสนุกมากเลยแต่ว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วอะกายหิวป่ะ
นี่หิวมากเลยครับ
คุณลุงครับมีร้านแนะนำไหมครับ
สำหรับในเรื่องของร้านอาหารที่นี่เนี่ยนะครับก็จะเป็นร้านอาหารที่มีรสชาติที่อร่อยมาก
ครับ
แล้วก็ของทะเลสดๆทั้งนั้นเลยราคาก็เป็นกันเองนะครับร้านที่ว่าร้านครัวมัจฉานุ
ครัวมัชฌานุ
นะครับจากนี้ไปประมาณ2 กิโล
ก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงเลอเป็นอย่างสูงครับขอบคุณคร
ครับครับยินดีมากคัรับยินดีครับ
บ ท้องร้องแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันในคิดได้ตะลุยชิม
ได้ตะลุยชิม
เอาละครับตอนนี้ป๋อแล้วก็น้องกายนะครับอยู่กันที่ร้านครัวมัจฉานุฮะที่ลุงเลอพงเนี่ยแนะนำว่าเจ้านี้เด็ดแล้วก็โดนที่สุดในย่านนี้แล้วครับหิวยัง
หิวแล้วครับ
มีเมนูที่แบบว่าอยากกินเป็นพิเศษไหม
ตอนนี้กินอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลย
อะไรก็ได้เลยนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันครับและตอนนี้ครับป๋อกับน้องกายก็อยู่กับตัวแทนนะฮะจากร้านครัวมัจฉานุนะครับพี่ตัวสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้เตรียมอาหารให้เราเยอะแยะไปหมดเลยครับต้องถามอย่างนี้ฮะวันนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆโดนๆจะให้พี่ตัวเนี่ยเล่าให้ฟังเลย
ปลากระพงทอดน้ำปลาเลยค่ะ
โอ้อันนี้เด็ดเลย
ใช่ค่ะ
ใครมาก็ต้องสั่ง
ที่นี่ ใช่ค่ะ ใครมาก็ต้องสั่ง
นะครับ
แล้วก็จะเป็นหมึกผัดไข่เค็ม
โอ้อันนี้ผมชอบเลยปลาหมึกนี่ดูแบบว่าสดมากเลยนะครับแล้วก็เมนูต่อไปครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นทอดมันนะคะ
อ๋อทอดมันอันนี้เป็นทอดมันอะไรครับ
ทอดมันปลากายค่ะ
ทอดมันปลากาย
ค่ะ
ชอบไหมกาย
แล้วก็ <laughs>
เป็นปลากายด้วยนะ แล้วเมนูสุดท้ายก็คือ
ก็คือแกงส้มปลาดุกค่ะ
ครับผม
ที่นี่จะเป็นปลาดุกทะเลนะคะ
ครับ
ปลาดุกสดทุกวันค่ะ ที่นี่จะเป็นจุดชมวิว
ครับ
และจะมีปลาโลมาขึ้น
อืม
ค่ะ ถ้านั่งที่ร้านนี่ถ้าปลาโลมาขึ้นสามารถเห็นได้เลยค่ะ
เอาละเอาละเดี๋ยวต้องเคลียร์กันหน่อยนะฮะทีมงานนะฮะ
เอาละ แล้วศาลข้างหลังจะเป็นศาลอะไรเหรอครับ
อ๋อเขาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อมัจฉานุค่ะ
อืม อันนี้ศักดิ์สิทธิ์เลย
ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับ
ไหว้ด้วย
ทำมาค้าขาย
ครับ
ทำงานอะไรเงี้ยส่วนมากจะมาขอ
อ๋อ
ค่ะ
เห็นมีคนมาเสี่ยงเซียมซีกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละฮะ ก็ใครที่อยากรับประทานอาหารอร่อยๆนะครับ แล้วก็มีวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากจะได้ทานอาหารอร่อยนะครับชมปลาโลมา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ยังได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เป็นมงคลด้วย
ค่ะ
นะครับ สุดท้ายฝากอะไรกับคนดูหน่อยครับ
ก็อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีมาก
แวะมาแวะมา ยืนยันฮะว่าบรรยากาศดีจริงๆ ตรงนี้เนี่ยลมเข้านะ
ค่ะ
แล้วก็วิวดีมันโปร่งโล่งสบายจริงๆครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยปอหิวแล้วครับ พี่ตัวขอลุยเลยได้ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ เชิญค่ะ
นะฮะ
วันนี้กายก็ได้เรียนรู้ว่าเกลือที่เราจิ้มกินกันทุกวันเนี่ย กว่าจะได้มาเขาต้องทำอะไรกันบ้าง ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วอีกอย่างพี่ป๋อก็ได้พากายมากินอาหารที่ร้านครัวมัจฉานุ ที่นี่อาหารอร่อยมากเลย บรรยากาศก็ดีด้วย เหมาะกับการมาพักผ่อนมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่าง อยากจะให้มาพักผ่อนแบบกายกับพี่ป๋อกันนะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณลุงเลอมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับยินดีครับ
ทำให้ เราได้เรียนรู้นะครับ การทำนาการแบ่งเอาไปครับโอ้
ไม่ใช่แล้วมั้งครับพี่ป๋อ
นะครับไปแล้วครับ จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าเฮ้จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าโอ้ยเดี๋ยววันนี้เรามาสมุทรสาครนะครับ ไม่ได้ตามหาสุดสาครครับ
โอ้พี่ป๋อ
ขอโทษครับ